Healthy Digest เรื่องราวสุขภาพฟังอร่อยย่อยง่ายกับเอมค่ะ เคยไหมคะเวลานั่งด้วยกันเป็นกลุ่มเนี่ยมันจะมีอยู่คนหนึ่งค่ะที่โดนยุงกัดอยู่คนเดียวเลย คนอื่นไม่โดนเลยนะคะ บางคนเนี่ยชอบทักว่าเอ๊ะเป็นเพราะว่าเลือดหวานหรือเปล่า วันนี้ค่ะเราจะมาไขข้อสงสัยกันว่าทำไมยุงถึงชอบกัดคนบางคนมากเป็นพิเศษค่ะ ต้องบอกว่ายุงเนี่ยถูกจัดว่าเป็นฆาตกรอันดับหนึ่งของโลกเลยนะคะ โดยองค์การอนามัยโลกค่ะเขาเปิดเผยว่าโรคที่มากับยุงเนี่ยฆ่าชีวิตคนไปมากถึง 725,000 คนต่อปี มากกว่าจำนวนผู้เสียชีวิตจากงูสุนัขจระเข้ฮิปโปสิงโตหมาป่าแล้วก็ฉลามรวมกันซะอีกค่ะ สาเหตุก็เป็นเพราะว่ายุงเนี่ยเป็นพาหะของเชื้อที่ก่อโรคได้มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไข้เลือดออก โรคไข้มาลาเรีย ไข้เหลือง ชิคุนกุนย่า รวมถึงโรคสมองอักเสบด้วยนะคะ ถึงจะตัวเล็กแต่ว่าก็ถือเป็นสัตว์ที่อันตรายมากๆเลยค่ะ สโคปมาที่เรื่องยุงกัดค่ะ จริงๆแล้วต้องเข้าใจก่อนว่ายุงที่กัดเราเนี่ยเป็นยุงตัวเมียนะคะ เพราะว่ามันต้องการเลือดจากคนหรือสัตว์ เพื่อเป็นสารอาหารในการวางไข่นั่นเองค่ะ ส่วนยุงตัวผู้เนี่ยก็จะกินน้ำหวานจากเกสรดอกไม้หรือว่าผลไม้เท่านั้นค่ะ แต่มันก็จะมียุงตัวเมียบางชนิดค่ะ ที่เขาสลับกันได้ด้วย อย่างเช่นเขาจะเลือกดูดเลือดเนี่ยเฉพาะช่วงวางไข่ ส่วนช่วงอื่นๆเนี่ยเขาก็สามารถดูดน้ำหวานได้เหมือนกันค่ะ ซึ่งมันเคยมีงานวิจัยหลายชิ้นเลยค่ะ ที่เขาพยายามหาเหตุผลว่าอะไรที่เป็นปัจจัยที่ทำให้ยุงเนี่ยชอบกัดคนบางคนมากเป็นพิเศษนะคะ อย่างมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งใหม่ล่าสุดสดๆร้อนๆของปี 2022 เลยค่ะ เขาพบว่าอาจจะเป็นเพราะว่ากรดคาร์บอกซิลิก ซึ่งกรดคาร์บอกซิลิกเนี่ยเป็นสารประเภทหนึ่งของกรดไขมันที่อยู่บนผิวหนังของมนุษย์เรานั่นเองค่ะ ยิ่งคนที่มีกรดคาร์บอกซิลิกบนผิวมากเนี่ยก็จะยิ่งดึงดูดยุงได้มาก ซึ่งกรดไขมันเนี่ยมีผลต่อกลิ่นตัวของเราด้วยนะคะ ส่วนใครจะมีกรดคาร์บอกซิลิกมากน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับพันธุกรรม ฉะนั้นคนที่เกิดมาเป็นแม่เหล็กดูดยุงเนี่ยลองสังเกตดูนะคะว่าไม่ว่าจะกี่ปีผ่านไปเนี่ยยังไงยังไงยุงก็ยังชอบกัดคุณเหมือนเดิมค่ะ นอกจากกรดคาร์บอกซิลิกบนผิวหนังของเราแล้วเนี่ยนะคะ พบว่าคาร์บอนไดออกไซด์เวลาที่เราหายใจออกมาเนี่ยนะคะ ยังเป็นตัวที่ดึงดูดยุงให้มากัดเราได้ด้วยเช่นกันค่ะ เพราะว่ายุงเนี่ยมีความสามารถในการตรวจจับคาร์บอนไดออกไซด์ยิ่งบริเวณไหนที่มีความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์มากเนี่ยนะคะ ยุงก็จะเข้ามาอยู่แถวๆนั้นบริเวณนั้นบินวนไปวนมานะคะ ฉะนั้นช่วงเวลาที่เราออกกำลังกายทำให้เราผลิตคาร์บอนไดออกไซด์ออกมามากๆเนี่ยก็จะมีโอกาสที่ทำให้ดึงดูดยุงได้มากด้วยเช่นกันค่ะ ตอนนี้มีปัจจัยเรื่องกรดไขมันบนผิวหนังไปแล้วคาร์บอนไดออกไซด์ไปแล้ว ต่อไปเป็นเรื่องของสีบ้างค่ะ หลายคนอาจจะเคยสังเกตใช่ไหมคะว่าทำไมยุงถึงชอบบินวนอยู่บนผมของเราอะไรเงี้ย มีงานวิจัยถูกตีพิมพ์นะคะในวารสาร Nature Communications ค่ะ เขาพบว่าสีที่ดึงดูดยุงได้มากกว่า มักจะเป็นสีโทนแดงส้มฟ้าแล้วก็สีดำนั่นเองค่ะ ส่วนสีที่ยุงแทบจะไม่สนใจเลยนะคะ ก็คือสีเขียวม่วงฟ้าแล้วก็สีขาวเนาะ ฉะนั้นการเลือกเสื้อผ้าสีที่ยุงไม่ค่อยสนใจเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้ยุงกัดเราได้น้อยลงนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยงานวิจัยก็ยังไม่ได้มีข้อสรุปที่แน่ชัดนะคะ ว่าทำไมสีแดงส้มฟ้าดำถึงดึงดูดยุงได้เยอะกว่าเนาะแต่เอาเป็นว่าหลีกเลี่ยงเสื้อผ้าสีที่ดูดยุงก็อาจจะพอช่วยได้ค่ะ และปัจจัยสุดท้ายที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องของไอน้ำแล้วก็ไอร้อนที่ขับออกจากร่างกายของเรานั่นเองค่ะ ปกติแล้วเนี่ยร่างกายของมนุษย์เราจะมีการขับความร้อนแล้วก็ไอน้ำออกมา ซึ่งจะมากจะน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมเนาะแต่ว่าเขาพบว่ายุงเนี่ยจะชอบคนที่มีอุณหภูมิร่างกาย หรือว่าคนที่ตัวอุ่นกว่านั่นเองค่ะและนั่นก็อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมยุงถึงชอบกัดคนท้องมากกว่าคนทั่วไปถึง2เท่านั่นเองค่ะ โดยเฉพาะผู้หญิงที่มีอายุครรภ์มากเนี่ยเขาพบว่าจะมีอัตราการหายใจออกมากกว่าคนทั่วไปถึง 21% เลยนะคะทำให้ยุงเนี่ยตรวจจับคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากกว่า ประกอบกับคนท้องเนี่ยเขาจะมีอุณหภูมิร่างกายสูงกว่าคนทั่วไป เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.7 องศาเซลเซียสคราวนี้ยุงก็ยิ่งตรวจจับสัญญาณเป้าหมายได้ง่ายเลยค่ะ และยิ่งประเทศไทยช่วงหน้าฝนเนี่ยยิ่งเสี่ยงโรคไข้เลือดออกด้วยค่ะ เพราะว่าฝนเนี่ยจะตกลงมาแล้วก็ค้างอยู่ในภาชนะต่างๆ กลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงลายใช่ไหมคะ ฉะนั้นใครที่รู้ตัวว่าเป็นขวัญใจยุงเนี่ยต้องป้องกันตัวเองดีๆเลยค่ะ อย่าให้ยุงมากัดได้เลยนะคะ ทั้งนี้ก็อาจจะหายากันยุงมาช่วยนะคะ หรือว่าถ้า safe safe เลยก็ไปฉีดวัคซีนโรคไข้เลือดออก ชนิด CYD-TDV ค่ะ ฉีดครบ 3 เข็มเนี่ยสามารถช่วยป้องกันโรคได้ถึง 65% ลดความรุนแรงของโรคได้ 93% แล้วก็ลดโอกาสการเสียชีวิตได้ด้วยค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งเทคนิคนะคะสำหรับขวัญใจยุงเนี่ยสามารถทำประกันสุขภาพโรคไข้เลือดออกไว้เลยก็ดีเหมือนกันค่ะ ส่วนใครที่ชอบใช้ทริคแก้คันด้วยกันเอาเล็บจิกเป็นรูปสัญลักษณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นดอกจันสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม วงกลมหรือสัญลักษณ์อะไรก็ตามเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันช่วยให้หายคันได้จริงๆหรือเปล่าคำตอบจากแพทย์หญิงมิ่งขวัญวิชัยดิษฐ์ค่ะ ผู้อำนวยการสถาบันโรคผิวหนังเปิดเผยข้อมูลในรายการชัวร์ก่อนแชร์ค่ะว่าการที่ใช้เล็บจิกบนตุ่มยุงกัดเนี่ยสามารถลดอาการคันได้จริงๆค่ะ เพราะว่ามันเป็นการกระตุ้นเส้นประสาทที่รับความเจ็บปวด เพื่อไปยับยั้งให้เส้นประสาทที่รับความรู้สึกคันเนี่ยทำงานได้น้อยลงนั่นเองค่ะ แต่ถึงจะช่วยลดอาการคันได้จริงเนี่ยหมอเขาก็ไม่ได้แนะนำนะคะ เพราะว่ามันอาจจะไปกระตุ้นให้มีการอักเสบเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีโอกาสเป็นแผลเป็นหรือว่ารอยดำต่างๆได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ฉะนั้นดีที่สุดเนี่ยอย่าให้ยุงกัดตั้งแต่แรกเลยจะดีกว่าค่ะ แต่ถ้ายุงกัดไปแล้วเนี่ย ตุ่มแดงเนี่ยมันก็จะหายไปเองภายใน 1-3 วัน พยายามอย่าแกะหรือเกานะคะสำหรับใครที่โดนยุงกัดบ่อยๆจนชินแล้วก็อาจจะลืมเรื่องโรคร้ายของยุงไปเนี่ยมาได้ฟังวันนี้แล้วก็หันมาใส่ใจสุขภาพแล้วก็ระวังอย่าให้โดนยุงกัดกันนะคะสำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวสุขภาพฟังอร่อยย่อยง่ายแบบนี้อย่าลืมติดตาม Healthy Digest ได้ทาง YouTube Channel ของ Health Addict Spotify Apple Podcast แล้วก็ Google Podcast ด้วยนะคะ